สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้น FC เรื่อง ป้าข้างบ้านขี้อวด จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ แม่ ว่าไงจ๊ะแพนเค้กลูก วันนี้อ่ะหนูจะ แฟนหนูเพิ่งกลับมาจากเกาหลีนะคะ จริงเหรอจ๊ะ แม่จะได้เห็นหน้าจริงๆเขาแล้วละสิ หล่อไหมลูก แม่คะ ดูคนเขาไม่ได้ดูที่ภายนอกนะคะ แม่ดูที่ในหัวใจต่างหากล่ะ แล้วเป็นคนจังหวัดอะไรล่ะ เป็นคนเกาหลีไงคะแม่ อืมเขาจะมาไทย เนี่ย น่าจะถึงแล้วแหละมั้ง แล้วเขาบินมาเหรอลูก ใช่ค่ะ บินมาแล้วก็ซื้อรถคันใหม่มาเลย มารับหนูเลย จริงอ่ะ ใช่ค่ะแม่บ้านเขารวยมากเลย เขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้นะ จะพาหนูกับแม่ไปอยู่ที่เกาหลี แล้วก็ขายบ้านหลังนี้ทิ้งไปซะ โหโหโห บ้านหลังนี้มีความทรงจำลูกแล้วก็แม่แล้วก็พ่อตั้งเยอะเลยนะ จะขายทิ้งแบบนี้ มันง่ายไป มันง่ายไปหน่อยมั้ง ฮ่าฮ่า หืม แฟนหนูโทรมาแป๊บนึงนะแม่ ฮัลโหลว่าไง เออ คือว่า บ้านคุณอยู่แถวไหนหรอครับ อ๋อ อยู่ในซอยสิบเก้าค่ะ คุณน่าจะเห็นเลขสิบเก้าอยู่มั้ง อ๋ออ๋อ เดี๋ยวผมไปนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเลย คุณ คุณขับอ้อมหรือเปล่า ผมก็ว่างั้นแหละครับ <laughs> แล้วก็ตั้งใจมานะ เดี๋ยวฉันจะส่ง location ไปให้ โอเคครับ ว่าไง แฟนหนูหลงทางค่ะแม่ <laughs> ขับวนอย่างนั้นแหละ เมืองนี้มันเป็นเมืองน้อยซะด้วย แล้วก็นางอาจจะไม่รู้มั้งว่าซอยสิบเก้าอยู่ตรงไหน แม่ก็ว่างั้นแหละ หมู่บ้านเรามันซับซ้อน ถ้างั้นไปรอกันเถอะค่ะ หนูจะพาแม่ไปตลาดแล้วก็พาแม่ไปย้อมสีผม ให้เป็นสีน้ำตาล เนี่ย ของแม่ยังงอกเต็มหัวเล่า <laughs> แม่ ว่าไงจ๊ะ วันนี้แฟนหนูจะพามารับไปเที่ยวทะเลนะ หรอจ๊ะ ใช่ค่ะ ไปไปรออยู่หน้าบ้านกัน โอเคจ้า เผื่อมีเรื่องสนุกสนุก ไปอวดพวกมัน อุ๊ย พวกนั้นมันก็ออกมาด้านนอกบ้านนี่ ออกไปรอใครนะหรือว่าจะเดินไปตลาด แม่ก็ว่างั้นแหละ ไปหาไป ไปอวดมันกันไป สวัสดีจ้า หนูแพนเค้ก สวัสดีค่ะป้านวล อ้าว สวัสดี ค่ะป้านุ่น สวัสดีจ้า ว่าแต่ทำไมอยู่ๆวันนี้เราถึงมาเจอกันนะ เป็นเรื่องมันช่างเป็นเรื่องบังเอิญซะจริงๆ ใช่ค่ะบังเอิญมากเลย ว่าแต่แพนเค้กล่ะลูกจะไปไหน จะพาแม่เดินไปตลาดกันหรอ ไปกับลูกเขยป้าไหม ลูกเขยป้าจะพาละจะพาป้ากับกิฟอะไปเที่ยวทะเล ติดรถไปด้วยกันไหม อ๋อไม่เป็นไรค่ะป้า พวกหนูเดินไปเองได้เออไม่ใช่นะลูก เถิดหน้าแม่ และเอ้ยว่าแต่กิฟอะมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่คะ หนูเพิ่งรู้ โอ้ยเขาคุยกันได้ประมาณสองสามเดือนแล้วล่ะจ้า ใช่ ฉันคุยกับเขาได้ตั้งสองสามเดือนแล้วแหละ ว่าแต่เขาอยู่จังหวัดไหนหรอประเทศไหน จังหวัดนี้นี่แหละประเทศไทยนี่แหละ อยู่แถวแถวบ้านเรานี่แหละจ้า เขาจะขับรถที่เพิ่งซื้อมาใหม่อะจ้า มา รับไปเที่ยวทะเลกับครอบครัว ของแฟน อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ว่าแต่รถเป็นของมือหนึ่งหรือมือสองหรอคะป้านุ่น ก็มือหนึ่งอยู่แล้วสิจ๊ะ ใช่มือหนึ่ง ใครบ้าจะซื้อมือสองวะ เออ แล้วอีกไม่นานน่ะ ลูกป้าจะแต่งงาน เราก็ไปงานแต่งป้า งานแต่งลูกเขยกับลูกสาวป้าด้วยนะ หนูต้องไปแน่นอนค่ะป้า ไม่ไปได้ไงล่ะ กิฟเป็นเพื่อนหนูตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วว่าแต่เราว่ามีงานทำหรือยัง กิฟอะเขามีงานทำแล้วนะ อ้าว เมื่อกี้คุยเรื่องแต่งงานแล้วทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนเรื่องมาเรื่องงานล่ะคะป้า เราอะมีงานทำหรือยัง ยังเลยค่ะป้า อุ๊ยตาย ทำไมถึงไม่มีงานทำล่ะจ๊ะ เนี่ยเห็นไหมกิฟอะเขามีงานทำ เป็นเจ้าเป็นหัวหน้าบัญชี หัวหน้าแผนกบัญชีเหรอคะ หนูว่าก็ยากอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ใช่ กว่าจะสมัครได้นะ รอเป็นเดือนน่ะ กิฟเก่งจังเลยอะ ก็แหมอยู่แล้วสิ ลูกป้าเก่ง แถมมีแฟนรวยด้วยนะ เออว่าแต่เราเถอะมีงานการทำยังไม่มีงานการทำอ่ะ ไปสมัครที่บริษัทกิฟไหมล่ะ ใช่ใช่ไปสมัครบริษัทเราไหม ไม่เป็นไรอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยแม่หาเงินบ้างล่ะ อยู่แต่ในห้องเล่นเกมไปวันๆมันไม่เบื่อบ้างหรอ นี่คุณป้าคะ หัดทันสมัยบ้างนะคะ ยังไงอะ คือเราแค่เล่นเกม ลงคลิปใน YouTube ก็มีคนติดตามและสามารถทำงานแบบทำรายได้ได้ด้วย แถม ได้เงินเยอะกว่าทำงาน แผนกบัญชีซะอีก น้อย ป้าเสียงสั่นเลยเหรอคะ เปล่านะจ๊ะ แล้วเราอะมีแฟนหรือยัง เอ่อ เอิ่มนานขนาดนี้แสดงว่ายังไม่มีสิท่า โอ้ย แล้วซอยสิบเก้ามันซอยไหนนี่ ฉันจะหาเจอไหม โอ้โอ้โอ้ย อาจจะไม่เจอก็ได้ เฮ้ยป้ายสีฟ้าอะไรอ่ะ อ๋อน้ำเงิน ที่จอดรถ ลองเข้าไปดูซอยนี้สิ เฮ้ย เมืองนี้แม่งเมืองอะไรก็ไม่รู้ โอ้ นี่ไงใช่ไหม ส่ง location มาแล้ว อุ๊ย แสดงว่าแฟนกิฟมาแล้วนะสิใช่ไหมน่ะ ใช่ใช่ใช่แฟนฉันแหละ แพนเค้กผมมาแล้ว เอาว่าไงคะ อุ๊ยตายนี่ใครอีกคนละทีนี้ เอ่อ นี่ใช่ป้านุ่นไหมครับ อ๋อใช่จ้า ว่าแต่เราเหอะ เป็นคนประเทศอะไรอ่ะ ทำไม น้ำเสียงดูเหมือนไม่ใช่เป็นคนประเทศไทยเลยล่ะ อ๋อ ผมเป็นคนเกาหลีครับ แล้วหนูรู้จักชื่อป้าได้ไงล่ะจ๊ะ เห็นแพนเค้กพูดถึงป้าอยู่เป็นประจำเลยครับ อุ๊ย จริงเหรอจ๊ะ แพนเค้กพูดกับป้าว่ายังไงเหรอจ๊ะ พูดว่า ป้าขี้อวด แล้วก็ขี้โม้อีกต่างหากครับ ตายตาย แพนเค้ก หนูพูดกับแฟนหนูอย่างนี้เหรอจ๊ะ ป้าขา แฟนหนูแค่พูดเล่นเองค่ะ อย่าไปเก็บใส่ใจเลย ไปกิฟ เฮ้ยกิฟนี่เหรอแฟนแกอะแกบอกว่าใช่อ่ะ โอ้ย ทำไมหล่อขนาดนี้ หล่อมากๆเลยอ่ะ อย่ามากินของแฟนฉันนะ อย่ามากินแฟนฉันก็แล้วกันน่ะเอ่อบ้านะ ป้าคิดว่าหนูไม่มีแฟนสักอีก แล้ว อยู่ที่เกาหลี บ้านหนูเป็นยังไงล่ะจ๊ะ เป็นแบบคฤหาสน์เลยครับ ฮะ ผมว่าจะมารับแพนเค้กกับแม่ของแพนเค้ก ไปอยู่ด้วยอะครับ แต่ต้องพาสองคนนี้ไปทำพาสปอร์ตก่อน แล้วก็ขายบ้านหลังนี้ทิ้ง แล้วก็ไปอยู่ที่เกาหลีอะครับ ไม่เชื่อ แกอย่ามาโกหกผู้ใหญ่นะนะ ป้า ป้ายอมรับไม่ได้ก็ว่ามาเถอะ ป้าอย่ามาขี้อวดแล้วก็ขี้โม้ตรงนี้ได้ไหม พวกเราไม่ชอบ หนูรู้นะว่าทั้งทั้งทั้งที่กิฟอะมันยังไม่มีแฟน แถมยัง ไม่ได้ทำงานด้วย ป้าแค่ส่งมันเรียน หรือว่าเกาะพ่อกินกันแน่ฮะ กิฟอะเด็กๆเป็นคนน่ารัก โตมาแม่งได้นิสัยแม่มาเต็มๆเลย อ้าวเด็กนี่ แกพูดว่าฉันสอนกิฟไม่ดีอย่างนั้นหรอ อย่ามาขี้อวดนะคะป้า พวกเราไปก่อนล่ะ ไม่อยากเสียเวลากับคนขี้อวดอย่างป้าจำมาไว้ซะ ถ้าเกิดมีแฟนจริงๆอ่ะเขาจะมาโชว์ ถ้าเกิดมีเงินจริงๆอ่ะเขาจะไม่มาอวดหรอกนะ ไปเถอะค่ะแม่ ไปกันเถอะค่ะที่รัก ไป บุนบุน เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมาบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย กิฟกลับบ้าน แม่คันหัวเห็นผู้ชายหล่อๆอย่างนี้มันหวั่นไหวอะแม่ กลับบ้านเลยนะ เห็นไหมไอ้ขี้หน้าเขาเปล่าเนี่ย แม่ก็ไม่น่าขี้อวดเลยนะคะ น้อย